พลเอกประยุทธ์พร้อมคณะร่วมทดสอบเดินรถไฟฟ้าสายสีชมพูคาดใช้งานได้ปลายปีนี้หวังทุกคนได้ใช้ประโยชน์ต่อไปพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมการเดินรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีและร่วมทดสอบการเดินรถจากสถานีมีนบุรีสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติมาลงที่สถานีลาดปลาเค้าแต่ไม่ได้ดั้งยาวไปยังสถานีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะก่อนที่จะเดินทางกลับมาลงที่สถานีลาดปลาเค้าค่ะโดยพลเอกประยุทธ์กล่าวว่านายกรัฐมนตรีกล่าวภายหลังตรวจสอบความพร้อมก่อนทดสอบการเดินรถไฟฟ้าโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีว่ามาดูการทดสอบก่อนเปิดใช้งานจริงในช่วงสิ้นปีนี้ขณะนี้มีความคืบหน้าแล้ว97%เหลืออีก2-3%ซึ่งยังมีปัญหาของการทำระบบทางเชื่อมสรุปว่าวันนี้เส้นทางสายสีชมพูวิ่งได้ตลอดทั้งสายแล้วแต่จะเปิดได้ครบทุก30สถานีระยะทาง 34.5 กิโลเมตรซึ่งดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2561 จะเปิดใช้งานได้ในปลายปี 2566 จะเห็นว่าใช้เวลานานมากพอสมควรไม่ได้ทำได้ง่ายๆเพราะมีกระบวนการเยอะตั้งแต่เริ่มโครงการการกำหนด TOR การประกวดราคาซึ่งเป็นไปตามขั้นตอนแต่ข้อสำคัญคือขอขอบคุณภาคประชาชนที่รัฐบาลสามารถทำเรื่องที่ดินได้สำเร็จโดยเฉพาะเรื่องการเวนคืนที่ดินซึ่งถ้าอยากได้อะไรและร่วมมือกันก็สามารถทำได้หมดโดยให้ความเป็นธรรมและดูแลซึ่งกันและกันเป็นไปตามกฎหมายและกระบวนการเหมือนกันซึ่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสายสีเหลืองใช้เทคโนโลยีเหมือนกันซึ่งมีความปลอดภัยและขอให้มั่นใจหลายคนอาจไม่คุ้นชินจะเห็นว่าได้พยายามทำให้มีทางเชื่อมไปยังสถานที่สำคัญในหลายๆสถานีรวมถึงมีที่จอดรถรองรับได้ 2,000 ถึง 3,000 คันวันนี้ได้ทำตามโครงสร้างที่ได้ร่างไว้คงไม่ใช่เฉพาะรถไฟฟ้าแต่ต้องดูโครงสร้างทั้งหมดทั้งเส้นทางหลักและเส้นทางรองที่เรียกว่าคำเชื่อมโยงนั่นคือนโยบายเรื่องการทำโครงสร้างพื้นฐานและกายภาพซึ่งหวังว่าทุกคนจะได้ใช้ประโยชน์ต่อไป โดยโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีระยะทาง 34.5 กิโลเมตรจำนวน 30 สถานีนะคะรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 28,000 คนต่อชั่วโมงต่อทิศทางซึ่ง 1 ขบวนมี 7 ตู้ใช้งบประมาณในการก่อสร้างเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูรวมทั้งสิ้นเป็นมูลค่า 53,490 ล้านบาทค่ะ อนุทินนัดภูมิใจไทยถกแนวทางโหวตนายกรัฐมนตรีพรุ่งนี้ย้ำจุดยืนไม่หนุนพรรคที่แตะมาตรา 112 และรัฐบาลเสียงข้างน้อยลั่นไม่กลัวถูกล่าแม่มดชี้สสมีเอกสิทธิ์นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวว่าในวันพรุ่งนี้พรรคภูมิใจไทยจะมีการประชุมสสของพรรคในการกำหนดทิศทางของพรรคในการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะมีขึ้นในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้และถือเป็นการประชุมครั้งแรกหลังเปิดสภาทั้งนี้เมื่อรับฟังความคิดเห็นของสสในประเด็นทิศทางสถานการณ์ทางการเมืองจะมีทิศทางในการลงมติในเรื่องต่างๆพร้อมย้ำหลักการของพรรคในการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นไปตามแถลงการของพรรคที่ระบุว่าไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขมาตรา 112 โดยพรรคไม่เคยกำหนดชื่อหรือตัวบุคคลใครที่ประชาชนเลือกมาเราก็ให้เกียรติแต่จะดูเรื่องอุดมการณ์และแนวทางของแต่ละพรรคที่ต้องอธิบายให้กับประชาชนได้เข้าใจส่วนหากพรรคการเมืองยังยืนยันที่จะเสนอนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซ้ำในกรณีที่โหวตครั้งแรกไม่ผ่านโดยไม่มีประเด็นใหม่พรรคภูมิใจไทยโหวตให้ได้กี่ครั้งนายอนุทินไม่ได้ตอบคำถามและไม่ทราบเรื่องที่กกต.จะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความวินิจฉัยคุณสมบัติของนายพิธาจะเป็นเงื่อนไขในการพิจารณาโหวตให้หรือไม่เพราะไม่ได้อยู่ในส่วนที่เกี่ยวข้องต้องฟังเสียงสสในพรรคว่ามีความเห็นอย่างไรจากนั้นนะคะผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าแสดงว่าไม่กลัวว่าจะถูกล่าแม่มดหลังจากการโหวตนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่นายอนุทินถามกลับว่าต้องกลัวหรือทำไมต้องกลัวล่ะเราเป็นสสมีวิจารณญาณมีเอกสิทธิ์การใช้คำว่ากลัวหรือขู่มองว่าไม่มีประโยชน์เพราะจะทำให้เกิดการแตกแยกเปล่าๆอย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ก็ต้องให้กำลังใจพรรคที่รวมเสียงข้างมากในการจัดตั้งรัฐบาลให้ราบรื่นเพราะหากตั้งได้ก็จะเป็นผลดีค่ะส่วนยังมีความคาดหวังว่าจะมีการพลิกขั้วหรือไม่นายอนุทินบอกว่ารัฐบาลกับฝ่ายค้านจบไปตั้งแต่การเลือกตั้งแล้วและตอนนี้เมื่อมีการรับรองสสก็มีเพียงจุดยืนของแต่ละพรรคซึ่งของพรรคภูมิใจไทยก็ยืนยันว่าไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา 112 และไม่สนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อยซึ่งต้องรอดูในวันโหวตนายกรัฐมนตรีว่าพรรคการเมืองจะเสนออะไรขึ้นมาเพราะพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคลำดับที่ 3 ยังไม่ได้มีบทบาทในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลค่ะพีระพันธุ์ประชุมรวมไทยสร้างชาติพรุ่งนี้ไม่เสนอชื่อ2แคนดิเดตชิงนายกรัฐมนตรีและไม่โหวตให้พรรคแก้มาตรา 112 แบ่งแยกการปกครอง นายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติโพสต์เปิดเผยถึงการประชุมสสของพรรคในวันพรุ่งนี้ว่าผมในฐานะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติขอประกาศยืนยันว่าได้แจ้งเลขาธิการพรรคให้เสนอที่ประชุมพรรคในวันพรุ่งนี้ให้พิจารณามีมติ 1. ไม่เสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเราทั้งสองคนเพราะเราไม่เห็นด้วยกับแนวทางรัฐบาลเสียงข้างมากที่จะทำให้เกิดผลเสียต่อบ้านเมืองเราไม่ได้อาสาเพื่อประโยชน์ส่วนตนหรือส่วนพรรค 2. เราไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มีนโยบายหรือแนวทางการทำงานที่ขัดรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 การแบ่งแยกการปกครองการล้มล้างสถาบันครอบครัวระบบการศึกษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีและสถาบันหลักทั้ง3ของชาติอันมีผลกระทบต่อความมั่นคงของบ้านเมืองชัดเจนตรงไปตรงมานะครับไม่ต้องวิเคราะห์วิจารณ์ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรทั้งสิ้นหน้าที่ของเราคือทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้บ้านเมืองตกอยู่ในอันตรายผมขอเชิญชวนทุกท่านที่รักชาติรักแผ่นดินละทิ้งความบาดหมางและหันกลับมาทำหน้าที่ของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองข้าราชการพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจและประชาชนทั่วไปลืมความแตกแยกหันกลับมาช่วยกันทำหน้าที่ที่ดีต่อบ้านเกิดเมืองนอนของเราหากบ้านเมืองล่มสลายทุกท่านก็ล่มสลายตามไปด้วยทุกอย่างที่แต่ละท่านสร้างสมมาก็จะล่มสลายตามไปสำหรับรวมไทยสร้างชาติแม้เป็นพรรคเล็กแต่สู้เสมอกับภัยของชาติสู้ด้วยใจทนงเช่นเดิมครับสู้ไปด้วยกันนะครับปล.สำหรับผมต้องลาประชุมพรรคในวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 เพราะติดภารกิจด้านสุขภาพเลยแจ้งให้เลขาธิการพรรคทำหน้าที่แทนนอกจากนี้นะคะล่าสุดนายพีระพันธุ์ก็ยังได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ขอบคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมอบกระเช้าดอกไม้เยี่ยมอาการป่วยหลังจากเข้ารับการผ่าตัดเนื่องจากเอ็นหัวไหล่ขาดที่โรงพยาบาลสุขุมวิทโดยมีข้อความระบุว่ากราบขอบพระคุณท่านนายกครับทนายอั๋นยื่นกกต.ตรวจสอบพฤติกรรมของสวเร่งรัดกดดันให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหุ้นสื่อพิธาที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายภัทรพงศ์สุภักษรหรือทนายอั๋นบุรีรัมย์ยื่นหนังสือต่อกกต.เพื่อให้ตรวจสอบพฤติกรรมของวุฒิสภาในกรณีที่เร่งรัดให้กกต.ส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีปมถือหุ้นไอทีวีภัทรพงศ์กล่าวว่าเมื่อช่วงเช้านะคะตนได้ไปยื่นหนังสือที่รัฐสภาต่อวันมูฮัมหมัดนอมทาในฐานะประธานรัฐสภาเพื่อให้ควบคุมดูแลสวในพฤติกรรมที่สวมายุ่งเกี่ยวกับกกต.ในการไต่สวนข้อเท็จจริงของพิธาซึ่งขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 113 มีผลทำให้สมาชิกภาพสิ้นสุดลง นายภัทรพงศ์กล่าวอีกว่าตอนนี้กกต.มีเพียงข้อเท็จจริงเรื่องดังกล่าวในส่วนของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะนายภัทรพงศ์กล่าวอีกว่าในตอนนี้กกต.มีเพียงข้อเท็จจริงเรื่องดังกล่าวในส่วนของนายเรืองไกรและนายศรีสุวรรณและสวได้แก่นายเสรีสุวรรณภานนท์และนายกิตติศักดิ์รัตนวราหะซึ่งเป็นคนที่อยู่ตรงข้ามกับนายพิธาทั้งสิ้นแล้วเหตุใดกกต.ถึงยังกล้าประชุมและส่งศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความทั้งที่ข้อมูลมีความผิดเพี้ยนกับรูปแบบไปหมดเลยเพราะเรื่องนี้พี่น้องประชาชนติดตามอยู่ทั่วประเทศแต่กกต.กลับทำผิดขั้นตอนและวิธีการสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายตามประมวลกฎหมายมาตรา 157นายภัทรพงศ์กล่าวอีกว่าหากกกต.ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความตนก็จะติดตามเพื่อให้ตรวจสอบเรื่องที่สวโดดมาเล่นกับประเด็นนี้และฝากไปถึงนายเสรีสุวรรณภานนท์ว่าออกมาให้สัมภาษณ์เก่งมากแต่เมื่อท้าให้มาดีเบตร่วมกันนำข้อเท็จจริงมาชี้แจงกลับไม่มีใครกล้าทำอีกทั้งนอกจากจะมาติดตามกระบวนการที่ผิดเพี้ยนของกกต.แล้วความจริงเราไม่รู้ว่ากกต.จะส่งหรือไม่ส่งเพราะอยู่ในขั้นตอนของการประชุมกันอยู่แต่อย่างไรเสียก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดประชุมเพราะมันไม่มีกฎหมายไม่มีระเบียบไม่มีอำนาจใดๆมันเปรียบเหมือนละครน้ำเน่าหลัง2 ทุ่มนอกจากนี้ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรหลังประชุมกกต.ก็สุ่มเสี่ยงที่จะผิดมาตรา 157 และเมื่อครั้งก่อนตนมาขอเข้าพบนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.แต่กลับไม่ให้ตนเข้าพบแต่ให้สวเข้าพบโดยไม่ต้องมีการนัดหมายดังนั้นท่านประธานกกต.อย่านึกว่าตัวเองเป็นเทวดาท่านก็เป็นเพียงแค่ข้าราชการรับใช้ประชาชน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News